มาดูตะกร้อดับเบิลครับ ฝั่งนู้นจะเป็นเจ้าบอลนะครับ บอลตชดนะครับ ฝั่งนี้จะเป็น ชื่อทีมอะไรไม่รู้ครับไม่ได้เขียนไว้ข้างหลังนะ ครับตัวเตะน่าจะเป็นตัวเตะราชนาวีนะครับ ดูลูกนี้ครับเจ้าบอลท่วมออกครับ ท่วมเยอะเกินนะ สกอร์อยู่ที่1-1ครับ หยอดลูกนี้เปิดหลังเท้าซ้ายครับ ล้นนะครับลูกนี้มาครับเจ้าบอลว่าไงเจ้า บอลโอ้โหเตะอัดเลยครับลูกนี้
ได้แต้ม
เสิร์ฟไปบอลเปิดสวย ยกมาอย่างนี้ล้นครับเคลียร์โดนแขนครับ
แขน ได้แต้ม3-1
สกอร์อยู่ที่3-1ครับ เสิร์ฟมาเปิดโอ้โหหลุดนะครับตรงนี้ สกอร์อยู่ที่1-4ครับ เปิด1ยก2เจ้าบอลห่างนิดหน่อยโอ้โหยังได้ครับแต่เสียเองฮะ
ได้แต้ม
สกอร์อยู่ที่5-1ครับเสิร์ฟท็อปมาเปิด1เอาล้นไม่ล้นนะฮะ
ได้แต้ม
สกอร์อยู่ที่1-6ครับ เสิร์ฟมาเปิด1ยกห่างครับบอลเตะครึ่งรอบโอ้โหไม่อยู่นะฮะ
ได้แต้ม
สกอร์อยู่ที่7-1ครับ ท็อปมาเปิด1ยก2ซันแบ็กออกไปครับตรงนี้
ได้แต้ม
สกอร์อยู่ที่1-8ครับ เปิด1ยก2เจ้า บอลโอ้โหโดน2บล็อกเลยครับ
ได้แต้ม
โหดเกินครับตรงนี้9-1ครับ ตัดหลังเท้าลูกนี้โอ้โหสวยครับ อ๋อครับไม่มีตัวชงครับต้องเล่นเองแล้วครับโอ้โห
ได้แต้ม1-10
1-10ครับ บอลเปิดหัวไม่ได้ครับลูกนี้แก้ไขครับ หยอดลูกนี้โอ้โหยังอยู่ไม่อยู่นะ
ได้แต้ม1
11-1ครับ ลูกนี้เปิดหนึ่งไม่ออกครับลากเล่นเองครับ เต็มข้อลูกนี้โอ้โหลูกแทบแตกครับ
ได้แต้ม
ดูน่องครับ อย่างใหญ่ครับ
2-11
2-11ครับ เสิร์ฟตรงนี้เปิดหนึ่งยกสองเจ้า บอลโอ้โหเต็มข้อครับ
แต้ม
บอลนี่เตะดีมากเลยนะ น้องเพิ่งไปบวชมานะครับ
12-2
12-2ครับค่อนข้างห่างนะครับ เกมนี้เป็น 50เสิร์ฟนะครับ
ได้แต้ม
ตัวเตะนี่โอเพ่นเลยนะครับ ห้ามแค่ทีมชาตินะครับลีกเล่นได้นะ
32
3-12ครับ เอาละครับฝั่งนี้ก็เสิร์ฟไม่ข้ามนะฮะ
3
13-3ครับไหลซ้ายลูกนี้สวยงามครับ ยกได้นะครับลูกนี้ว่าไงโอ้โห ใส่เน็ตไปอีกหนึ่งทีนะฮะ
เกม34
3-14ครับ บอลเปิดหนึ่ง ยกห่างครับ โอ้โหใส่เน็ตเหมือนกันครับสำหรับเจ้าบอลครับ
ได้แต้ม4-4
14-4ครับ ตัดขวาลูกนี้เปิดหนึ่ง ยกสองลูกนี้ว่าไงโอ้โหเต็มเต็มบล็อกครับ
ได้แต้ม15 เกมนักกีฬาที่ไหนครับ
15-4ครับจบเกมครับเจ้าบอลเอาชนะไปนะ